แต่คนที่ฮอตกว่าแดดคือใครรู้ไหม
ใครจ๊ะ
ใครเนาะ
พี่บิ๊กไงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โอ้โห
เออฮอตจริงฮอตจริง
บอกเลยคนนี้ฮอตมากนะคะตั้งแต่โสดมาหมาดๆเขาบอกว่าเป็นโสดลูกสอง
อ๋อ
บอกเลยว่าเสน่ห์นะคะแล้วก็เนื้อหอมมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ต่ำกว่ายี่สิบก็ไม่รับ เพราะว่า ตอนนี้เราจะมีเซตนะครับเราจัดศิลปินจัดศิลปินขึ้นเซตทำไมถึงว่า
โดยเฉพาะเรื่องของงานที่รุมเวอร์เมื่อวานเนี้ยคุณรู้ไหมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาวิ่งงานกี่งาน
ยี่สิบปี เพราะว่า เราต้องการทำทีมอีกหนึ่งทีมที่สามารถเข้าผับ
กี่งานจ๊ะ
ดาราอย่างให้เก่งฉันได้แค่สองงาน
เข้าร้านสถานบันเทิงได้
อ่
ค่ะ
แต่นี่ค่ะ
า
กี่งานจ๊ะ
มาเลยจ้าวันหนึ่งวิ่งสี่งานไปเลย
เฮ้ยแยกร่างยังไงอะ
ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยค่ะถึงแม้ว่าร่างกายจะอ่อนเพลียแต่ก็สู้นะจ๊ะลงจากเวทีปุ๊บค่ะก็มาให้พี่ๆนักข่าวเนี่ยสัมภาษณ์หลายประเด็นด้วยกันมาที่เรื่องของความฮอตกันดีกว่า
เอาแบบ ครบทีมบ้างไม่ครบทีมบ้าง
จ้ะ
ได้ข่าวว่าเนื้อหอมสุดๆตั้งแต่โสดเลิกกับภรรยาไปวิ่งงานเข้าไม่หยุดจริงๆสินค้าพรีเซนเตอร์จ่อคิวเยอะมากจนมันมีข่าวว่าตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กวาดรายได้เกือบ ยี่สิบ ล้านบาทภายในสามอาทิตย์หลายคนก็ฮือฮาอุ๊ยเรื่องจริงหรือเปล่าโม้
โอ้โฮ
ค่ะ
หรือเปล่าใครเต้าข่าวหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยว่าถามว่ารายได้ถึงไหมยี่สิบล้านเนี่ย
อา เออ
เขาบอกว่าก็ประมาณนั้นนะครับ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวนะสามอาทิตย์ยี่สิบล้านแล้วคิดดูดิปีนึงอะ
เท่าไรอะ
แต่แต่ทุกอย่างของบริษัทโตเกียวมิวสิกเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายเขาก็เลยต้องทำให้มันได้ถึงยอดถึงเป้า
อ๋อ
อา
เพราะว่านอกจากงานโชว์ตัวงานร้องเพลงแล้วเขามีการขายของไลฟ์สดด้วย
อ๋อ
ตอนนี้ค่ะงานดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะขอบคุณทุกๆงานเลยที่เข้ามาแล้วก็พี่ผู้ใหญ่เขาเมตตาด้วยครับ
ค่ะ
ก็ถามว่ามันถึงไหมมันก็อาจจะถึงแต่ว่าค่าใช้จ่ายเราก็เยอะเพราะว่าบุคลากรเราลดอะไรมันมันมีทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายก็ อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นอาจจะแค่เขาแบบพูดมาเฉยๆถามว่าปังขึ้นบัว ก็ยังไม่กล้าใช้คำนี้แต่ว่าน่าจะดีขึ้นถือว่าดีขึ้นในระดับหนึ่งครับ
โอ้โฮ
โอ้โหคนมันจะปังอ่ะมันฉุดไม่อยู่
คักอีหลีคักอีหลี
แมนจ้ะอ่ะคุณผู้ชมค่ะฝ่ายชายไปแล้วนะคะอดีตสามีมาดูที่อดีตภรรยากันบ้าง
อาๆ
เออ
จากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาต่อกันที่อดีตภรรยาแพรวพราวแสงทองเนี่ยเป็นการสัมภาษณ์เปิดใจครั้งแรกย้ำว่าครั้งแรกหลังจากเกิดดราม่ามรสุมชีวิตครอบครัวล่าสุดต้องบอกแบบนี้ค่ะปิดตำนานแสงทองฟินแลนด์แล้วนะจ๊ะ
อืม
คืองี้คุณผู้ชมที่ว่าปิดตำนานก็คือป้ายวงแสงทองฟินแลนด์
เออนี่ไง อันนี้ภาพเก่าเนาะ
ที่ใช้ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเนี่ยเออเปลี่ยนมาเป็นแพรวพราวแสงทองอีกครั้งหนึ่ง
แพรวพราวอ๋อเขาก็เปลี่ยนป้ายเลยเนาะ
เอ อนะคะ ซึ่งเธอบอกยังไงก็ต้องเปลี่ยนค่ะเพราะว่าในเมื่อฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเขาไม่ได้มาขึ้นเวทีวงแล้วก็เลยขอเปลี่ยนดีกว่านะคะพร้อมยังบอกอีกด้วยว่ารู้สึกเสียดายเหมือนกันเพราะว่าหลายๆอย่างอ่ะเราร่วมสร้างกันมาค่ะพี่
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าบิ๊กเขาก็ไม่ได้มา ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเราใช้แสงทองฟินแลนด์ บางคนมาก็ต้องถามหาเขาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาไหมอะไรเงี้ย เราก็อยาก ที่จริงก็ใช้ชื่อนี้ ก็เพิ่งมาเปลี่ยนตอนสามปี ตอนแรกใช้แพรวพราวแสงทอง ต่อมาเข้าท็อปไลน์ใช้เด่นชัยแพรวพราว แล้วพอพี่เด่นออกก็กลับมาใช้แพรวพราวแสงทอง แต่พอบิ๊กเข้ามาก็เลยเปลี่ยนเป็นแสงทองฟินแลนด์ อ่าตอนนี้มันก็เหลือเราบริหารแค่คนเดียวเราก็ เอาเอาที่แบบอ่าเอาเอาเป็นเราดีกว่า เราก็ไม่อยากให้มันต้องค้างคาให้เขาสบายใจ แต่แต่แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนเราก็ถามกันแล้วนะว่าเออเธอมั่นใจแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามกันแล้วว่าเธอมั่นใจแล้วใช่ไหมอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ โอเค อ่าเราก็เลยคิดว่าเออเขามั่นใจแล้วที่เขาตัดสินใจแบบนั้น เราก็เลยอาจตัดสินใจเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนเพลงโชว์เพลงโชว์ก็เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
อืมค่ะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะเออก็ต่างคนต่างทำงานกันไปนะส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่ะอย่างที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนได้ยุติความสัมพันธ์แล้วเหลือแค่สถานะพ่อและแม่ของลูกนะคะยืนยันไม่มีการ
ค่ะ
return กลับไปรักกันอย่างแน่นอนตอนนี้ขอโฟกัสที่งานแล้วก็ลูกๆเท่านั้นค่ะซึ่งดราม่าครั้งนี้เธอก็ยอมรับตรงๆว่ามีผลกระทบกับชีวิตของเธอมากๆเลยยังไงก็เป็นกำลังใจทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะโดยเฉพาะน้องนาริตะกับน้องโตเกียว
อืม อ้อ
เอ อฮักเด้อแพงเด้อ
อ่าแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปอะนะคุณผู้
ค่
อืม
ชมนะห
ะ
ค่ะ
น้าที่พ่อกับแม่
อืม
ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองทางอย่างที่เรือนขวัญว่าด้วยนะ
คุณผู้ชมคะบาท
ค่ะ